เรียบร้อย
สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ไอ้เจ้าพวกนี้ว่าทำไมมันเยอะจังนะครับ ตุ๊กแกนะครับดูไข่
เรียบร้อย อะไร
ดู
บอก FC
ตุ๊กแกดูตุ๊กแกเนี่ยดูทุกท่านว่า ทำไมตุ๊กแกเยอะจังนะครับบ้านนี้ เดี๋ยวผมจะสอบถามน้องนะ มันมีที่มาที่ไปทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับนะ
แล้ว
ให้ถามเนี่ยว่าทำไมตุ๊กแกเยอะจังเพราะอะไร
ครับ
เลี้ยงค่ะ
ทุกท่านอยู่กับผมช่องนายโพธิ Channel อะไรสิเดี๋ยวเราจะไปสอบถามน้องๆนะฮะว่า
เลี้ยง
ใครเป็นคนเลี้ยง
ทำไมตุ๊กแกเยอะขนาดนี้
อ๋อตอนนั้นก็พ่อค่ะตอนนั้น พ่อเลี้ยง
เลี้ยงตุ๊กแก ฉะนั้นแล้วทุกท่านนะถ้าจะให้พวกเราเอาออก นะครับ ขออภัยเกินความสามารถ
คือว่าง่ายตุ๊กแกที่เราเห็นเนี่ยมันเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
มันเยอะมันเยอะกว่านี้อีกค่ะแต่ก่อนมันเยอะกว่า
แต่ก่อนเยอะกว่านี้อีก
ใช่ค่ะเยอะแล้วมีตัวใหญ่เยอะใหญ่กว่านี้ก็ยังมีค่ะ
อืม เอาแล้วพี่น้อง
แต่บางส่วน
อืม
อ๋อแต่ก่อนเยอะกว่านี้อีก
อืม
แล้วกลัวตุ๊กแกไหมเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัว อ่ะเพราะฉะนั้นก็จบ
ไม่กลัว
ก็คือ ตัดประเด็นไปว่าหนึ่งน้องกลัวตุ๊กแกไหมไม่กลัวนะครับตัดไปได้เลย
ไม่กลัว ไม่กลัว
สอง น้องจะเอาออกไหม
ไม่ค่ะไม่ต้องเอาออกอ่ะ
ไม่เอาออก
เพราะ
เพราะพ่อเลี้ยงเอาไว้
ค่ะ
มรดกพ่อ
นะทุกท่านนี่คือสัตว์เลี้ยงของพ่อเขาเป็นสิ่งที่เหลืออยู่
ตุ๊กแกเนี่ย
ของน้องๆอืม
คือมันอยู่ในบ้าน
อืม
มันไม่ได้สร้างความรำคาญอะไร
อืมฮึ
ค่ะ
นะ สมมติเราเปิดไฟมีแมลงเกาะอยู่ตามผนังมันก็จะไปกินแมลง
อืม อืม อืม
อืมนี่
ส่วน
กลัวไหม
กลัว
อ๋อหมอนี่กลัวหมอนี่
ฮะ อันนี้กลัวเหรอกลัวตุ๊กแกเหรอ
<laughs>
โอ
กลัว้ก็หลบเอาเพราะมันเป็น อย่างเดียวที่พ่อเหลือไว้ให้นอกจากบ้านแล้วก็ยังมีตุ๊กแก
พ่อเลี้ยงเอาไว้เพราะนั้นหนูก็ต้องเลี้ยงมันต่อ
ใช่ไหม พ่อเลี้ยงไว้ เข้าใจไหมอย่ากลัวนะสัตว์เลี้ยงพ่อนะ
สรุปไม่ต้องออกเนาะ
ไม่ต้องออกอะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเอาออกเนี่ยเรา ก็สงสารมันนะถ้าจับมัน
อืมใช่
ค่ะ
ออกนะ
เพราะว่ามันก็นั้นอยู่มันอยู่นี่ตั้งหลายปีแล้วค่ะไม่ต้องออกก็ได้ค่ะ
ก็คืออยู่ด้วยกันได้ไม่มีปัญหา
ไม่ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
นะ
อืม
มันมีกระโดดงับคอบ้างไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมันก็อยู่ของมัน
ไม่เคยถ้าเราไม่ไปกวนมันมันก็ไม่ยุ่งกับเราค่ะ
อื
ว่าง่ายๆ
ม
ถ้าเป็นหนูเป็นงูเป็นอะไรโอเคเราเข้าใจถ้าหนูเนี่ยมันสร้างความเสียหายมันสร้างความรำคาญเนาะมันเป็นภาระด้วย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ ถ้าเป็นตุ๊กแกเนี่ยมันส่วนใหญ่ตุ๊กแกมันไม่มีปัญหากับคนนะ
ตุ๊กแกมันจะกินงูด้วยถ้างูขึ้นมามันจะกินตับงูกินตับงูเขียวตุ๊กแกคุณไม่ยินไม่ยินบ่
เออ
หนูเคยเห็นอยู่ค่ะ
กินหนูด้วยนะ
กินหนูด้วย
ตุ๊กแกกินหนูด้วยนะ
อ๋อถ้าเกิดมีหนูนี่ตุ๊กแกเอาแล้วใช่ไหม
เอาโอ้ยโดนมาแล้ว แม่นบ่
ข้อ
ใช่ค่ะ
บ้านนี้ไม่มีหนูนะถามน้องนี่มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะข้างบนไม่มีนะที่รกๆไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะข้างบน
ถ้ามีตุ๊กแกคือบ้านเราเราต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไร
อ๋อ แมวตุ๊กแก
จะเอาแมวเอาหมาเอางูเอาตุ๊กแก <laughs> แมงสาบจิ้งจก
อ่า อ่า
มันต้องมีจะไม่มีพวกนี้เลยมัน
อ่า
ไม่น่าจะมีนะ น้อยมากที่จะเป็นแบบนั้นอ่ะอืม
เออ สรุปนะบ้านหลังนี้ก็คือไม่ต้องการเอาตุ๊กแกออกเพราะว่าเห็น
อือฮึ
FC คอมเมนต์มาเยอะ
ครับ
ว่าให้เอาตุ๊กแกออกด้วยให้หาอะไรมา
อือฮึอือฮึ
ปิดหน่อยหรือยังไง
อืมอืมอืม
นะก็มันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ไปแล้วเนาะ
ของน้องๆไปแล้วเพราะ
ตุ๊กแกเห็นมาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่เกิดเลย
น้องพลอยคือจะเป็นคนที่รู้เรื่องดีว่าตุ๊กแกนี่คือของพ่อเขา
พอเลี้ยงไว้
เขาอาจจะ มีความผูกพันเหมือนเราเลี้ยงสัตว์อะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่อะไรเนี่ยเราก็ผูกพัน
และที่สำคัญ
นั่นแหละน้องก็ผูกพันกับ
ตุ๊กแกเป็นราคาด้วยนะถ้าเกิดมีรถตุ๊กแก รับซื้อมันจะมีใช่ไหมสมัยก่อนมันจะมีรถ
อืมอืม
แต่คนเขา
มารับซื้อตุ๊กแก
มาเอาก็เยอะอยู่ค่ะตอนนั้น
อย่าให้เขาเอาไปมันของพ่อหนูนะ
ตอนมันอยู่ทางถนนค่ะต้นอันนั้นนะคะเขามา
อ๋อ มาจับเอาใช่ไหม
มาจับเอาค่ะตอนกลางคืน
อืมจับตุ๊กแกขาย
เพราะงั้นตุ๊กแกเนี่ยเป็นราคานะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดวันดีคืนดีน้องคิดอยากจะขายขึ้นมาเนี่ย
โทรบอกพี่
ไม่ก็แล้วแต่
ฮะ <laughs> อ๋อ
เออ
พี่จะจับไปขาย
ไม่มันจะมีรถกระบะที่เขารับซื้อตุ๊กแกถ้าแบบตุ๊กแกหางไม่ขาดอะไรแบบสมบูรณ์แบบอ่ะเขาซื้อตัวเป็นพันเลยนะ
ไม่ใช่ อืม ใช่ อืมอืม
เออ
แต่ว่าใหญ่กว่านี้โคตรใหญ่เยอะกว่านี้ค่ะแต่ไม่ค่อยเห็นแล้วช่วงนี้
เบื้องต้นเราเห็นอยู่มีแค่ สองสามตัวที่เฝ้าไข่อยู่กกไข่อยู่นะครับตอนถ่ายให้ดูตอนแรกก็เห็นอยู่หลืบนั่นหลืบเดียวส่วนอันอื่นเขาก็วิ่งวกแวกวกแวกอยู่ตามข้างบนนั่นนะเราก็ไม่ค่อยได้เจอส่วนนี้ที่เราเห็นบ่อยเพราะว่าเขาน่าจะเฝ้าไข่เขาด้วย
อืม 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 อืม
มีไข่เรียงกันตับๆเลย
อืม
เป็นโอ้โหหลายใบหลายฟองหลายใบเลย
หลายโล 20หรือเปล่าทีละ
อืม
อืมนะ
20
ถ้าเป็นผมผมก็เลือกตุ๊กแกระหว่างเอาตุ๊กแกหนู
หืม
งู
เหรอ
เออถ้ามีตุ๊กแกมันก็มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตุ๊กแกอะ
ใช่มันก็อยู่ของมัน
เท่าที่ผมดูไม่ค่อยมีปัญหา อืม
เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรานั่นแหละไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกสรุปนะครับนะเรื่องนี้เราก็มาคุยกับน้องๆว่า
อืม
คิดเห็นอย่างไรจะทำยังไงเกี่ยวกับเจ้าตุ๊กแกนะครับสรุปก็
อืม
นะคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบนะครับน่าจะเป็นคำตอบนะ
น้องไม่เอาไว้ น้องไม่เอาไว้เป็น
FC หลายๆท่านนะครับว่า
ตุ๊กแกที่พ่อเพิ่นเลี้ยงเอาไว้
ใช่ฮะทุกท่าน
นะอ่ะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเยอะแค่ไหน
นะเพราะว่า นะพ่อเขาเป็นคนเอาตุ๊กแกมาเลี้ยงแล้วก็น้องๆก็
เต็มเลย คือ
น่าจะผูกพันนั่นแหละอยู่กับตุ๊กแกเห็นตุ๊กแกนะน้องเพชรอาจจะกลัวอยู่น้องเพชรอาจจะกลัวแต่ว่าน้องพลอยบอกไม่กลัวนะฮะน้องพลอยไม่กลัวนะชินปกติแล้วแหละนะครับ
คน ว่าง่าย FC บางคนเนี่ย เออ FC บางคนที่เขา เป็นห่วงเรื่องตุ๊กแกเนี่ย
อือฮึ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าตุ๊กแกมันไม่ได้มีพิษ
อืมอืมอืม
ตุ๊กแกไม่มีพิษไม่มีภัย
อือฮึ
นะคือแต่หลายๆคนกลัว
กลัวเพราะความกลัวไงตุ๊กแกจิ้งจก
เพราะความหน้าตาของมันดูเหมือนคางคกอะไรคางคกมันไม่ได้มีพิษภัยอะไรนะ
อืม อือฮึ
ถ้าเราไม่ไปเหยียบมันอ่ะมันก็ไม่พ่นยาง
อืม
ถูกไหม เออ คางคกเนี่ยทำไมก็กลัวผมก็งงอยู่ตุ๊กแกก็เหมือนกันก็มันไม่มีพิษไม่มีภัย
มันกลัวเหมือนกันบางคนยังกลัวแมงสาบ
ตุ๊กแกถ้าเราไม่ไปจับมันมันก็ไม่กัด
ใช่ค่ะ
โอกาสที่จะกัดคนเฉยๆนะไม่มีตุ๊กแก
บางคนยังกลัวมะเขือเทศกลัวแตงกวามีหมด
เออ
คุณไม่ได้ดูข่าวดูอะไรเหรอ
เหรอ
ดูนะ
เออ
เดี๋ยวผมก็เริ่มกลัวแล้วผมอยากดังผมต้องหาอะไรกลัวสักอย่างตอนนี้
เหรอ
วายวาย
เราต้องไปหาอะไร
ทุกท่านนะก็สรุปก็เคลียร์ประเด็นนะครับนะสำหรับการ
โอ้นี่เองดูดิ
นะครับเคลียร์เรื่องตุ๊กแกนะครับ ว่าทำไมไม่ออก
ดูหัวมันสลอนออกมาเยอะเลย
ในห้องนี้ก็มี โอ้โห
มันกำลังฟังเราอยู่นั่นนี่เฮ้ยอย่านะเว้ย
ตายแล้ว ยอเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งนะ
อย่านะทินกูนะมึงว่า
กูในห้องนี้ในห้องก็มีนะทุกท่านนี่ ดู
เยอะเลยเนาะ ตุ๊กแก
โอ้นี่อีกกี่หัวนี่ฮะจ้าเอ
เออนั่นน่ะ
จ้าเอจ้าเอ
มีขึ้นไปข้างบนด้วย
จ้าเอขออภัยนะฮะถ้าท่านใดกลัวก็แค่อยากให้ดูว่า
มันเยอะ
ลืมนี้ก็มีนะฮะลืมนี้ก็มีลืมข้างบนบ้านตรงนี้
ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ไม่มีแล้ว
เราพยายามหาตุ๊กแกนะครับว่า ตรงนี้ลืมนี้
ก็เบื้องต้นนะตุ๊กแกก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับคนนะสิก็อยู่ด้วยกันได้นะครับไม่มีปัญหา
ลืมโอ้ลืมนี้ก็มีหนึ่งตัว ลืมนี้ ลืมนี้ก็มี
อันนี้ก็เฝ้าไข่มันอยู่เนาะไข่เยอะเลย
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องๆแล้วกันนะฮะทุกท่านนะครับก็อย่าไปรังเกียจรังงอนนะครับ
เอาไว้เวลานอนนอนมองดูเล่นเนาะ
เจ้าตุ๊กแกว่า
ถ้ามันกายหน้าผาก
เขาก็อยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นสัตว์
แก่น่ารักดี เออ
เลี้ยงที่พ่อเขา
ขยับขึ้นมาได้
มีไฟนะแถว
เป็นคนเอามาเลี้ยงนะครับ ทุกท่านนะก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้ นะประมาณนี้แหละฮะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เพอๆตอนที่พ่ อน้องอยู่อาจจะมีชื่อแต่ละตัวด้วย